ไลค์ like, กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับนายหน้าสิกรุงบรกเกอร์กันค่ะหากคุณมีบัตรนายหน้าอยู่ในมือการเป็นนายหน้าของสิกรุงบรกเกอร์ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะนายหน้าสิกรุงบรกเกอร์นะคะเขาก็จะทำการตลาดแบบ Face to Face และ Digital Face-to-face face, ซึ่งนายหน้าของเราเนี่ยสามารถ ที่จะขายผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายผลิตภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นประกันรถยนต์ประกันอัคคีภยัยประกันขนส่งหรือประกันสุขภาพ และก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในหน้าจะต้องเป็นผู้ที่ประสานงานระหว่างลูกค้าเรื่องของเอกสารและนํากลับมาแจ้งงานกับเจ้าหน้าที่สีกรุงค่ะช่องทางการแจ้งงานนะคะสามารถแจ้งงานได้ที่ไลน์แอดสีกรุงบล็เกอร์ตลอด24ชั่วโมงและแจ้งงานผ่านเจ้าหน้าที่สาขาในเวลาทําการเท่านั้นนะคะนอกจากงานขายแล้วนะคะในหน้าของสีกรุงยังสามารถที่จะขยายสายงานได้ค่ะซึ่งการขยายสายงานนี้นะคะจะทําให้ในหน้าเนี่ยได้รับในส่วนของค่าแนะนําและค่าสายงาน พิ่มขึ้นทั้งนี้ยังสามารถนำในส่วนของยอดขายส่วนตัวและยอดขายสายงาน นำมานับรวมกันเพื่อปรับระดับและที่มากไปกว่านั้นค่ะหากวันหนึ่งที่คุณไม่อยู่แล้วคุณสามารถโอนสิทธิ์นี้ให้กับทายาทตามกฎหมายของคุณได้อีกด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะสิกรุงโบรกเกอร์ยังมีคอร์สอบรมต่างๆมากมายสําหรับสมาชิกในหน้าทุกท่านทั้งคอร์สที่เป็นคอร์สบังคับพื้นฐานของคอปพอไม่ว่าจะเป็นคอร์สอบรมขอรับบัตรและขอต่ออายุใบอนุญาตในหน้านอกเหนือจากคอร์สที่กล่าวมาแล้วเรายังมีคอร์สอบรมเพื่อพัฒนาความรู้ต่างๆอีกมากมายเช่นคอ คอสสเตปคอส n น x t Step คอสนอนมอเตอร์คอสผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตที่สำคัญสิกรุงโบรกเกอร์มีเปิดคอสติวสอบเพื่อสอนในเรื่องของกฎหมายเบื้องต้นประกันภัยจรรยาบรณความรู้เกี่ยวกับประกันภัยเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้สมาชิกก่อนลงสอบสนามจริงด้วยนะคะการจัดอบรมของเรานั้นครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วทุกภูมิภาคในประเทศไทยเลยละค่ะแต่ถ้าคุณไม่มีบัตรในหน้านะคะคุณก็ยังสามารถสมัครสมาชิกกับทางสิกรุงโบรกเกอร์ เพื่อรับส่วนลดในการซื้อประกันภัยของตัวเองคู่สมรสหรือบุคคลที่มีนามสกุลเดียวกันเท่านั้นนะคะแต่ส่วนลดนี้จะไม่นับรวมเป็นรายได้จากการขายนะคะวันนี้เราได้ทำความรู้จักกับการเป็นนายหน้าสีกรุงโบรกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครสนใจที่จะเข้ามาร่วมงานกับเราสามารถติดต่อสอบถามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ช่องท,องทางด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ